ไปดูการเผาศพน้องนิหน่านะคะ นักเรียนวัย 15 ปี ที่เสียชีวิตหลังจากถูกคนร้ายนะคะ ได้มีการก่อเหตุข่มขืนแล้วก็ฆ่าชิงทรัพย์ ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ ทางญาติได้มีการร่วมกันทำพิธีเผาศพของน้อง ขณะที่บรรดาญาติๆเองนะคะ ก็ต้องการให้คดีนี้ดำเนินคดีถึงที่สุด ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะที่วัดป่ายางหมู่ 9 ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลาค่ะ ได้จัดให้มีพิธีฌาปนกิจศพ น้องนิหน่าอายุ 15 ปีนะคะ นักเรียนชั้นม.3 โรงเรียนในอำเภอหาดใหญ่หลังจากถูกผู้ต้องหา คือนายประถมเอียดขาวหรือบังหมัดกงราข่มขืนและก็ฆ่าชิงทรัพย์อย่างทารุณ โดยในพิธีฌาปนกิจศพก็มีพลตำรวจตรีทิวทวัฒน์นครศรีผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 9 เดินทางไปเป็นประธานพร้อมกับหัวหน้าชุดสืบสวนคดีนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพันตำรวจเอกศักดาเจริญกุลรองผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 9 ค่ะ พันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาค่ะรวมไปถึงเจ้าที่ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนี้ก็ไปร่วม โดยบรรยากาศภายในงานนะคะก็เป็นไปด้วยความอาลัยและก็เศร้าสะเทือนใจอย่างที่สุด โดยเฉพาะพ่อและแม่ของน้องนิหน่ารวมถึงบรรดาญาติครูและก็เพื่อนนักเรียนจากโรงเรียนนะคะที่เดินทางไปร่วมไว้อาลัยส่งดวงวิญญาณของน้องนิหน่าไปสู่สุคติกันเต็มวัดค่ะแล้วก็เป็นงานฌาปนกิจศพที่มีผู้มาร่วมพิธีมากที่สุดของวัดป่ายางนะคะที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟัง โดยญาติค่ะได้มีการมอบกระเช้าให้กับทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเพื่อขอบคุณที่สามารถจับกุมคนร้ายในคดีนี้อย่างรวดเร็วขณะเดียวกันทางด้านของพลตำรวจตรีทิวทวัฒน์นะคะเปิดเผยว่าการรวบรวมพยานหลักฐานคดีนี้ถือว่าหนาแน่นและสมบูรณ์แบบที่สุดซึ่งทางตำรวจได้มีการควบคุมนะคะและก็สั่งการคดีนี้เพื่อให้ผู้ต้องหาได้รับโทษสูงสุดเพราะว่าเป็นการฆ่าเพื่อปกปิดความผิดและก็กมลสันดานของผู้ต้องหาและเชื่อว่าน่าจะทำแบบนี้กับอีกหลายคนหากผู้เสียหายรายใดที่สงสัยว่าเคยถูกนายประถมก่อเหตุแบบนี้ก็ให้รีบมาแจ้งกับทางตำรวจเพิ่มเติมเพื่อจะได้รับโทษสูงสุดโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาหรือในพื้นที่จังหวัดพัทลุงส่วนในวันนี้นอกจากจะตั้งใจมาเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจน้องนิหน่าแล้วนะคะท่านก็ยังบอกว่าอยากจะบอกน้องด้วยว่าพี่จับคนร้ายให้น้องได้แล้วนะ โดยระหว่างที่พลตำรวจตรีธิวัฒน์นะคะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอยู่นั้นค่ะก็มีกลุ่มผู้หญิงและก็ญาติญาติได้มีการชูแผ่นกระดาษเรียกร้องให้ผู้ต้องหารับโทษประหารสถานเดียวเพื่อเป็นเคสตัวอย่างไม่ให้เกิดคดีแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยอีก นอกจากนี้ระหว่างพิธีวางดอกไม้จันทน์นะคะ ก็มีเพื่อนๆนักเรียนค่ะ ร่วมกันชูแผ่นกระดาษ เรียกร้องให้ผู้ต้องหาได้รับโทษประหาร พร้อมกับตะโกนให้ประหารชีวิตผู้ต้องหาเสียงดังกึกก้องค่ะทั้งงานศพ ก่อนที่จะร่วมกันร้องเพลงต่อหน้ารูปถ่าย และก็หีบศพของน้องนิหน่า เพื่อแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายด้วยน้ำตานองหน้า โดยมีน้องมินนะคะแฟนหนุ่มมาร่วมร้องเพลงด้วย โดยเพลงที่ร้องเมื่อวานนี้ก็เป็นเพลงสุดที่รัก เพลงเจียนตาย เพลงขอบคุณที่รักกัน แล้วก็เพลงทุกลมหายใจ กระทั่งมาถึงช่วงที่การนำร่างของน้องนิหน่าขึ้นเมรุเผาศพ เรียกว่าทุกคนในงานกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะคะ โดยเฉพาะผู้เป็นแม่ค่ะ ซึ่งขึ้นไปดูหน้าลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายถึงกับร่ำไห้แทบขาดใจ ต้องมีบรรดาญาติๆนะคะ คอยประคองร่างออกมา รวมทั้งเพื่อนนักเรียนที่ต่างพากันร่ำไห้ระงม เพราะกั้นอารมณ์ไว้ไม่อยู่ด้วยความรักที่มีต่อน้องนิหน่า รวมทั้งยังมีการชูแผ่นกระดาษเรียกร้องนะคะ ให้เจ้าที่ประหารบนเมรุเผาศพด้วย ญาติบางคนถึงกับตะโกนออกมาด้วยอารมณ์ที่ยังอยู่ในอาการโกรธแค้น ขณะที่แม่ของน้องนะคะพูดถึงน้องนิหน่าเป็นครั้งสุดท้ายค่ะว่า ตอนนี้ยังคิดถึงลูกค่ะทำใจไม่ได้ แล้วก็ขอให้เกิดมาเป็นลูกแม่อีก ขณะที่ผู้เป็นพ่อนะคะก็บอกว่าตอนนี้ยังกังวล เพราะกลัวว่าผู้ต้องหาจะได้รับการประกันตัวออกมา เพราะได้ข่าวว่าญาติยังคงพยายามที่จะขอประกันตัวออก อยากให้ติดคุกไปตลอดไม่ต้องได้รับการประกันตัวออกมาอีก ขณะที่ญาติๆนะคะก็บอกว่าคดีนี้เนี่ยนะคะอยากจะฝากให้กับ น้องนิหน่านะคะที่ได้มีการฌาปนกิจไปแล้วบอกว่าน้องนิหน่าไม่ต้องเสียใจ เพราะวันนี้ตำรวจจับคนร้ายได้แล้ว ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้ว อยากให้น้องไปให้สบายค่ะ